ก็ภาพนี้นะครับ คือคนทำธุรกิจนะในที่นี้ก็คงทำงานทำธุรกิจกันหลายท่านเนาะเขาบอกว่า เนี่ยมีจุดหนึ่งในมุมมองของ VC เนาะที่เขารู้สึก เริ่มอยากลงทุน อันนี้อาจจะไม่ใช่ early stage VC VC คือนักลงทุนเนาะที่นักลงทุนในบริษัทช่วง ตั้งแต่ช่วงแรกๆเนาะทีนี้เขาบอกว่าเนี่ยสีแดงเนี่ยคือตัวเรา ลองมองเรื่องที่มันเกี่ยวกับธุรกิจแล้วลองเอาไปเดี๋ยวผมจะพูดเป็นภาษาผมแล้วกันจะพูดเป็นในมุมของชีวิตทั่วๆไปนี่คือตัวเรา จากนั้นเนี่ยพอมีเรามีครอบครัวเนาะแล้วก็มีแบบมีคนรักมีเพื่อนอะไรเงี้ยเริ่มมีเรากับมีคนรอบๆเนาะเป็นอย่างไอ้บันไดอันที่2อันที่3ใช่ไหมครับจากนั้นน้องโบซูมเข้ามานิดนึงซูมอันที่3ที่มันเป็นรูปดาวกระจาย อันนั้นคือ อันนี้
เราและทีมเริ่มโต
ทีนี้พอสมมุติใครทำบริษัทเนาะเรารู้ว่าพอทีมผมพูดจากมุมธุรกิจก่อนเนาะพอทีมเริ่มโตเนี่ยเหมือนกับว่าเราอะ บริษัทเล็กๆ SME เนาะหรือหลายคนเริ่มเป็นผู้จัดการเป็นผู้บริหารในองค์กรเนี่ย เราเริ่มเหมือนกับว่า empower เขา คือเริ่มส่งตรงนี้เนี่ยไปให้กับคนอื่นๆ แต่ยังมีตัวเราเป็นศูนย์กลางอยู่พอมีปัญหาอะไรเนี่ยลูกน้องก็ต้องวิ่งกลับมาหาเราเรายังเป็นผู้จัดการอยู่ แต่เราเริ่มไว้วางใจ มีการทิ้งระยะ ห่างกับเขามากขึ้นตอนแรกเนี่ยภาพที่2นี่ติดเลยเนาะคือมีอะไรเนี่ยเราเรียกว่าเราสั่งแบบตรงนี้เลย เนี่ยประมาณนี้เนาะจากนั้นใน stage ถัดไปเนี่ย เขาบอกว่าพอบริษัทหนึ่งเนี่ยเริ่มทิ้งความเป็นแบบผู้บริหารคนเดียวได้แล้วเนาะเขาพบว่ามันบางทีบริษัทมันใหญ่ มันเริ่มต้องมีผู้บริหารหลายคนที่ไว้วางใจกัน แบ่งงานกันไปเป็นเหมือนแบบเริ่มมี chairman ละมี consortium นะมีผู้บริหารแผนกอะไรต่างๆก็เริ่มออกมากลายเป็นเหมือนว่าเราเนี่ยเริ่มเหมือนกับล้อมวงกองไฟ เริ่มเอาคนที่มีความสามารถเคียงบ่าเคียงไหล่เราเข้ามาประกอบกันแล้วข้างหลังก็อาจจะมีวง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 อยู่อีกเนาะล้อมกันไปล้อมกันมา สังเกตดูเนาะ แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนกับว่า สมมุติคิดภาพนี้เป็นใครดีเจ้าสัวเนาะคุณธนินอะไรอย่างนี้ก็ได้เราหลุดออกมาละ เราเป็นเพียงแต่ว่าเป็นผู้ให้แนวทาง จริงๆก็เขาก็คงบอกว่าไม่เห็นเป็นไรรวยแล้วเนาะแต่จริงๆตรงนี้ก็สำคัญคือเราเป็นเหมือนเราเป็นผู้ใหญ่ ที่ดูคนอื่นเขา ทำงานของเขาเอง อยู่ห่างๆทีนี้ตรงนี้ไม่ได้บอกเพื่อนๆว่า น้องโบซูมเอาออกมาก็ได้ครับว่าเราจะต้องเป็นแบบภาพสุดท้าย เนาะเพราะตรงที่เป็นภาพแต่ละภาพเนี่ยมันคงตอบไม่ได้ว่าชีวิตของเราเนี่ย stage ในการทำงานของเราเนี่ย มันเหมาะ กับภาพไหน ถ้าคนในทีมของเรายังโอ้ยต้องดูแลเอาใจใส่เยอะนะบางทีมันก็ยังอยู่ใน stage ของภาพที่2ภาพที่3ภาพที่4อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะก็ต้องทำอย่างเงี้ยอยู่หลายปี นะครับจนถึงวันหนึ่งเนี่ย ที่มันพร้อมมันก็อาจจะค่อยๆหลุดมาได้ เมื่อก่อนเนี่ย เราก็มัวแต่ให้ความสนใจ ในแบบเหมือนกับภาพแรกๆคือภาพที่ว่าตัวเรา เนาะเป็นเหมือนกับ เป็นตัวสำคัญ นะตัวเรานะเป็นตัวสำคัญเพราะเราเป็นเจ้าของ ใช่ไหมเราเป็นเจ้าของบริษัททุกอย่างเราจะต้องจัดการ แล้วลูกน้อง มันก็จะต้องมาถามเรา กลัวว่ามันจะทำผิด ถึงมันทำถูกมันก็กลัวว่ามันจะทำผิดมันก็ต้องถามเราว่าดีไหมนู่นนี่นั่นเราเองเลยรู้สึกว่า โดนหลอกเนาะเรารู้สึกว่า เราจะต้องเข้าไปจัดการ จนมันเกิดเป็น นิสัยขึ้นมา นิสัยของคนเก่งเนาะนิสัยของคน ชอบจัดการ มันเลยหลุดออกไปจากตรงนั้นไม่ได้ เนาะ มันเลยทำให้แบบคนที่มีประสบการณ์มากกว่านั้นอย่างนักลงทุนเนี่ยเขาเห็น อย่างการเติบโตของบริษัทหลายๆอันแบบจากครอบครัวเนาะเริ่มหลุดออกมาเป็นบริษัทที่เริ่มเอาคนเก่งๆเข้ามาบริหารอย่างมี SCG อย่างอะไรพวกนี้บริษัทใหญ่ๆเนี่ยก็เริ่มกลายเป็นผู้บริหาร แล้วเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นเขาเข้ามาอยู่ข้างหลังแทน ทีนี้คำถามของผมก็คือที่ผมเอะใจคิดขึ้นมาก็คือเอ๊ะ แล้วมุมมองภายในอย่างไร ที่ทำให้เราเนี่ย รู้สึก แบบนั้นนะครับรู้สึกแบบนั้น ทีนี้เมื่อเช้าเนี่ยก็เดินชมสวนพาหมาเดินเล่นนะครับตั้งแต่แบบช่วงพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเนาะ ช่วง ตีห้าครึ่ง ตีห้าเงี้ยเดินไปเรื่อยๆเพราะว่า อยากจะแบบ ดูการเปลี่ยนแปลง ง่ายๆของธรรมชาติ ใครชอบเดินช่วงอะไรแบบนี้ไหม รู้สึกตัวนะครับ ใครหิวน้ำก็ทานน้ำได้ เดินไปเรื่อยๆเนาะก็ค่อยๆรู้สึกถึงแสงที่มันเปลี่ยนไป ได้ยินเสียงนกต่างๆที่มันค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตอนพระอาทิตย์มันเริ่มขึ้น แมลงต่างๆเนี่ยเขาร้องเนี่ยโอ้ยมัน มีหลายชนิดเนาะถ้าใครมีสวนเนี่ยเดินไปเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันเหมือนกับ คนเดินป่าแล้วก็ได้สังเกต เห็นการเปลี่ยนแปลงมันมีอยู่ทุกวัน แต่ปกติเราเนี่ยไม่เคย มองสิ่งเหล่านี้ อย่างตอนที่ผมไปปฏิบัติธรรมเนี่ยมันเป็นช่วงที่ดี คือช่วงที่อยู่ในช่วงสุดท้ายของอย่างในไทยเนี่ยเป็นปลายฝน แล้วก็มีได้เจอหนาวแรกพอดี มันเห็นน่ะว่าฤดูกาลที่มันเปลี่ยนแปลง ในช่วง 7-8 วันนั้นน่ะมันเป็นยังไง ตั้งแต่สีของท้องฟ้าเนาะ ฝนความชื้นความแห้ง แมลงนกต่างๆบรรยากาศรอบตัวมันค่อยๆเปลี่ยนไป เวลาที่เราเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ มุมมองในความในใจเรานี่กลับมาโยคะแล้วนะครับกลับมาเรื่องสติอะไรทั่วๆไปละ มุมมองในใจเราเนี่ยเราจะรู้สึกว่า อ้อ จริงๆแล้วเนี่ย ทุกอย่างเนี่ย มันเกิดขึ้นของเขาไปเอง ใช่ไหมคือฤดูกาลมันก็เปลี่ยนของเขาไปเอง ตัวเราเนี่ย มันแค่ เคลื่อนไปเรื่อยๆ แล้วเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วก็หยิบแลกเปลี่ยน ทำงานเหมือนกับอะไรครับจริงๆเราทำงานเหมือนกับภาพสุดท้ายอยู่แล้วนะ คือทุกอย่างเนี่ย มันมี วงจรของเขา พระอาทิตย์พระจันทร์น้ำต้นไม้สายลมฤดูกาลแสงแดด เขามีชีวิตของเขา ทุกคนเนี่ยในครอบครัวเราทุกคนเนี่ยมีชีวิตของเขา แต่ว่าพอชีวิตต่างๆเนี่ยเข้ามาอยู่ใกล้ๆกันเนาะ มันเกิดความสิ่งที่เรียกว่าสัมพันธ์กัน มุมมองที่สัมผัส จากตัวเรานะครับ กับสิ่งเทียบเคียงรอบข้างเนี่ย มันคือความรู้สึกที่ว่าจริงๆตรงนี้เนี่ย เราจะต้องหยิบต่างๆเข้ามาหาตัวเรา แต่ถ้าเราเพียงแค่ว่านั่งชมเหมือนเดินชมนกชมไม้เนาะไปเรื่อยๆ เราจะรู้สึกว่า เราไม่ต้องทำอะไรเขา แล้วเราเริ่มได้เห็นอะไร เริ่มได้เห็นตัวตนจริงๆของเขา นี่ผมรู้สึกอย่างนี้เนาะพอรู้สึกอย่างนี้เนี่ยเลยพบว่าอ๋อจริงๆมุมมองที่ มันพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ย คือมุมมองที่เราเนี่ย เปิดกว้างออกมา แล้วเราเพียงแค่ว่าเคลื่อนไปร่วมกับเขา เราก็มีของเรานี่แหละแต่เราไม่ได้ไปยุ่งอะไรเขามาก ยุ่งได้เนาะแต่ว่าเป็นเหมือนกับว่ายุ่งแล้วก็จบไปยุ่งแล้วก็จบไป แต่ไม่ใช่ความรู้สึกที่ว่าโอ๊ยเราจะต้องมีตัวเราตรงนี้แล้วทุกคนจะต้องลากเข้าไปกับตัวเรา อันนี้เป็นมุมมองที่มันเกิดขึ้นมาระหว่างที่ เดินไปเรื่อยๆ ชมนกชมไม้ไปเรื่อยๆนะครับก็เลยวันนี้เนี่ยก็เลยหยิบความรู้สึกที่บอกว่าเคลื่อนไปเคลื่อนไป ออกมาเป็นธีมของวันนี้ เป็นกริยา ที่อยากจะหยิบมาพูด